พี่น้องหากเรายอมรับพระเยซูคริสต์ให้เป็นพระเจ้าของเราอย่างแท้จริง ไม่ได้ตามความคิดของเราที่อยากให้พระองค์ทรงเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นเราจะมีความมั่นคงในทางของพระเจ้าอย่างแท้จริงเราจะติดตามพระองค์อย่างไม่ย่อท้อเลยครับ
CGN Thai.
พี่น้องครับพบกับรายการ Living Life ครับผมกนก ลีฬหเกรียงไกรครับวันนี้เราจะมีการเฝ้าเดี่ยวอย่างต่อเนื่องครับในพระธรรมยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 60 ถึงข้อที่ 71 ครับ
ยอห์นบทที่ 6 ข้อ 60 ถึง 71
เมื่อพวกสาวกของพระองค์หลายคนได้ยินอย่างนั้นก็พูดว่า คำสอนเรื่องนี้ยากนักใครจะรับได้ และเมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกสาวกของพระองค์ซุบซิบกันถึงเรื่องนั้นจึงตรัสกับเขาว่า เรื่องนี้ทำให้พวกท่านสะดุดหรือ ถ้าท่านเห็นบุตรมนุษย์เสด็จขึ้นไปยังที่ที่พระองค์อยู่แต่ก่อนนั้นจะว่าอย่างไร พระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิต เนื้อหนังนั้นไม่มีประโยชน์อะไร ถ้อยคำที่เรากล่าวกับพวกท่านมาจากพระวิญญาณและเป็นชีวิต แต่ในพวกท่านมีบางคนไม่เชื่อ เพราะพระเยซูทรงทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าใครไม่เชื่อ และใครเป็นคนที่จะทรยศพระองค์ แล้วพระองค์ตรัสว่า เพราะเหตุนี้เราจึงบอกพวกท่านว่า ไม่มีใครมาถึงเราได้นอกจากพระบิดาจะโปรดคนนั้น ตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์หลายคนถดถอยไม่ติดตามพระองค์ต่อไปอีก พระเยซูตรัสกับ12คนนั้นว่า พวกท่านก็จะจากเราไปด้วยหรือ ซีโมนเปโตรทูลตอบพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกข้าพระองค์จะจากไปหาใครได้พระองค์ทรงมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์ และพวกข้าพระองค์ก็เชื่อและทราบแล้วว่าพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า เราเลือกพวกท่าน12คนไม่ใช่หรือแต่คนหนึ่งในพวกท่านเป็นมารร้าย พระองค์ทรงหมายถึงยูดาสบุตรของซีโมนอิสคาริโอต คนหนึ่งในสาวก12คนเพราะว่าเขาเป็นคนที่จะทรยศพระองค์
พี่น้องเราจะพบว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นยากที่จะเข้าใจอย่างมากในช่วงเวลานี้พระองค์ทรงบทพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคำพูดที่คนยิวฟังแล้วก็ไม่เข้าใจพระองค์ก็ยังทรงย้ำย้ำย้ำสิ่งที่พระองค์ทรงโปรดตรัสไปเรื่อยๆ จนสาวกก็เกิดความรู้สึกว่าท้อแท้ไปหมดเลยนะว่าจะทำยังไงต่อไป นะพระองค์ทรงอธิบายว่าพระองค์เป็นอาหารแห่งชีวิตเมื่อกินเนื้อกินเลือดของพระองค์ซึ่งเราก็คงเข้าใจแหละฮะว่าเป็นการที่ยอมรับพระเยซูนั้นเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริงเพราะพระองค์ต้องมาสละพระองค์เพื่อเราทั้งหลายนะแต่ตอนนี้พระองค์ก็ยังไม่อธิบายในความเข้าใจตรงนี้แต่พระองค์ก็พูดตรงนี้ไปสาวกก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์ทรงบทเป็นอยู่สาวกนี่ก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งนะที่ตามพระองค์อยู่นะฮะแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นอัครทูตที่ติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิดนะฮะเมื่อพวกสาวกทั้งหลายได้ยินอย่างนั้นก็พูดบอกว่าคำสอนเรื่องนี้ยากนักใครจะรับได้สาวกก็บ่นนะฮะมีความรู้สึกท้อแท้เลยฮะนะฮะ และเมื่อพระเยซูทราบว่าพวกสาวกของพระองค์ซุบซิบกันเรื่องนี้จึงตรัสกับเขาว่าเรื่องนี้ทำให้พวกท่านสะดุดหรือในข้อ 66 ก็บอกว่าตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์หลายคนถดถอยไม่ติดตามพระองค์ต่อไปอีกเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ ถึงจุดหนึ่งพระองค์ทรงอธิบายเรื่องที่เป็นอาหารแข็งจริงๆ ให้กับสาวกเข้าใจสาวกบางคนติดตามพระองค์ก็ไม่เข้าใจท้อแท้นะฮะไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไปนะครับก็เกิดความรู้สึกผิดหวังจากคำสอนของพระองค์มากแทนที่พระองค์จะสอนเรื่องที่เป็นเรื่องที่ว่าได้รับการอวยพรมีการรักษาโรคมีคำสอนที่ฟังแล้วชูใจชื่นชมยินดีนะฮะแต่หนนี้แรงจริงๆฮะหนนี้พระองค์พูดสิ่งที่เป็น ความเข้าใจยากมากๆนะฮะผิดจากความเข้าใจเดิมๆที่สาวกเคยได้รับรู้มา ในข้อ 54ถึงข้อ 55 เนี่ยอธิบายบอกพระเยซูบอกว่าคนที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราจะมีชีวิตนิรันดร์ และเราจะให้คนนั้นเป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายเพราะว่าเนื้อของเราเป็นอาหารแท้และโลหิตของเราเป็นเครื่องดื่มแท้ตอนนี้สาวกก็เลยงงเลยฮะเพราะว่าเพิ่งจะรับประสบการณ์การกินอาหาร 5,000 คนเลี้ยงดูคน 5,000 คนด้วยขนมปังปลา2ตัวแล้วพระองค์ก็อธิบายเรื่องนี้เทียบกับมานาเทียบกับอาหารแห่งชีวิตที่มาจากสวรรค์เทียบกับพระองค์เองที่เป็นอาหารแห่งชีวิตเป็นขนมปังแห่งชีวิตที่เข้ามาพระองค์ก็พูดต่ออีกว่าต้องกินเนื้อกินเลือดของพระองค์เหมือนกินขนมปังและกินปลานะอธิบายอย่างนี้ไปคนก็ไม่เข้าใจเลยฮะพระองค์กำลังหมายถึงการที่พระองค์ต้องการไถ่บาปเราทั้งหลายที่เราได้รับความรอดพี่น้องบางทีการพยายามจะเข้าใจรหัสลับฝ่ายวิญญาณเนี่ยก็ตามนะฮะด้วยความคิดแบบมนุษย์เนี่ยบางทีก็ยากที่จะเข้าใจได้นะครับนะฮะสาวกก็พยายามจะเข้าใจพระองค์นะฮะพยายามจะคิดตามพยายามจะเชื่อพยายามจะฟังพระองค์อย่างเข้าใจแต่เขาไม่เข้าใจครับเพราะว่าเขาใช้ทัศนคติแบบโลกทำให้เขามองแล้วเขาก็ผิดหวังในพระองค์แล้วก็เลิกติดตามพระองค์ไปนะครับการไถ่บาปของพระองค์เป็นสุดยอดในการแก้ปัญหาครับเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาได้รับการแก้ปัญหาเมื่อเขาได้หิวก็ได้กินเมื่อเขาป่วยก็รับการรักษาโรคนะฮะเมื่อเขาไม่เข้าใจพระคัมภีร์เขาได้รับการอธิบายมีปัญหาและมีวิธีแก้ก็เข้าใจตรงไปตรงมามีปัญหาก็แก้มีปัญหาก็แก้แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาแล้วเป็นความเข้าใจใหม่เลยว่าถ้าไม่รับไม่กินเนื้อของพระองค์ไม่ดื่มโลหิตของพระองค์ก็จะไม่ถึงชีวิตนิรันดร์นะครับเป็นความเข้าใจที่ตรงและลึกและเข้าใจแหละว่าถ้าได้เชื่อวางใจในพระองค์ยอมรับในการไถ่บาปของพระองค์แล้วเขาจะได้รับชีวิตนิรันดร์แต่ว่าเขามองแบบมนุษย์มองเข้าใจแบบมนุษย์เข้าใจทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าท้อแท้ แล้วก็ไม่สามารถรับความจริงอันนี้ได้ผละจากเส้นทางอันนี้ไปพี่น้องเวลาที่เรามาเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ยบางทีเราต้องเปิดรับครับอย่ารับพระเยซูอย่างที่เราต้องการให้พระองค์ทรงเป็นนะฮะที่เรามีความคิดอย่างเงี้ยเราคิดว่าพระองค์ต้องอย่างนี้อย่างนี้แน่นอนมาโบสถ์ต้องมีความสุขมาโบสถ์ต้องมีความรักมาโบสถ์จะต้องมีคนมาดูแลเราเราต้องมีทุกอย่างได้เมื่อเรามาหาพระเจ้ามีความบริบูรณ์ทุกอย่างอย่างเพียบพร้อมในความคิดของเราพี่น้องแต่พระเจ้าให้ความบริบูรณ์ในมิติฝ่ายวิญญาณด้วยอย่าลืมว่าวันหนึ่งเราจะต้องผ่านโลกนี้ไปอย่างแน่นอนและการผ่านโลกนี้ไปหลายๆครั้งก็มีอุปสรรคปัญหาเหมือนกันเราต้องต่อสู้กับอุปสรรคของเราต้องต่อสู้กับทั้งฝ่ายร่างกายที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อแก่ตัวลงก็ไม่มีกำลังสติปัญญาก็ไม่เหมือนเดิมเราก็ต้องผ่านโลกนี้ไปแบบนี้แหละครับเราต้องต่อสู้ถ้าในปัจจุบันเราอาจจะมาฟังไลฟ์ได้ก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่เราอยู่ในวัยทำงานทุกอย่างเป็นการต่อสู้ทั้งหมดแต่ทั้งหมดนั้นหัวใจลึกสุดมากกว่านั้นก็คือความรอดและชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่หรือนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูพยายามจะอธิบายให้รู้ว่าแม้ว่าขนมปังหรือว่าปลาหรืออะไรเลยที่เป็นพรก็ดีอยู่แต่ความหมายลึกสุดของความรอดก็คือการรับในพระเยซูคริสต์ที่เป็นหัวใจแห่งความรอดก็คือรับเชื่อไว้วางใจในพระองค์นี่เป็นเส้นทางที่สาวกกลุ่มหนึ่งฟังแล้วก็ไม่เข้าใจเพราะว่าใช้ทัศนคติแบบมนุษย์มองที่พระเยซูหวังว่าพระองค์จะเป็นอย่างที่เขาอยากจะให้เป็นแต่พระองค์ไม่ได้มีความคิดอย่างนั้นเขาก็เลยผละจากพระองค์ไปมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นคู่กันไปคือเหตุการณ์ต่อมาอัครทูตนะฮะตอนนี้ก็โดยเฉพาะเปโตรก็พูดชัดนะฮะพระองค์ก็ถามว่าแล้วท่านยังไงนะฮะอัครทูตว่ายังไงนะฮะเปโตรก็บอกไว้ในข้อ68บอกว่าซิโมนเปโตรทูลตอบพระองค์บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพวกข้าพระองค์จะจากไปหาใครได้ question mark นะฮะไปหาใครได้พระองค์ทรงมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์นะครับเหตุผลหนึ่งที่อัครทูตไม่จากไปแบบสาวกบางคนนะฮะ เพราะว่าอัครทูตตระหนักว่าพระองค์เนี่ยมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์เขาก็เลยอยากจะติดตามพระองค์ต่อไปและในข้อ69ก็อธิบายบอกว่าและพวกข้าพระองค์ก็เชื่อและทราบว่าพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับในตอนนี้คิงเจมส์ใช้คำว่า Christ the Son of the Living God นะก็คือพูดชัดเจนว่าสาวกก็รู้เลยว่ามั่นใจอย่างชัดเจนว่าพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นพระเจ้านะอธิบายไว้ตอนนี้ฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้เนี่ยอัครทูตไม่ไปไหนฮะเพราะว่าเขารู้ว่าพระองค์นั้นมีถ้อยคำแห่งชีวิตและเขารู้ว่าคนที่เขาตามนั้นไม่ใช่เป็นมนุษย์แหละแต่เป็นพระเจ้าที่เขาติดตามพระองค์อยู่พี่น้องครับในตอนนี้เนี่ยอยากจะหนุนใจพี่น้องให้เรากลับมาพิจารณาครับว่าการติดตามพระเจ้าของเรานั้นเราติดตามพระเจ้าด้วยเหตุผลไหนนะการติดตามพระเจ้าด้วยทัศนคติของมนุษย์ที่เราคาดหวังอย่างที่เราอยากจะได้พระองค์ในสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องได้กับการที่เราคิดใหม่แบบอัครทูตฮะคือติดตามพระองค์เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าติดตามเพราะพระองค์เป็นผู้ที่มีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์พี่น้องครับสิ่งไหนจะดีกว่ากันครับในการติดตามพระเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องให้เรา ติดตามพระเจ้าแบบพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราทั้งหลายเปิดใจให้กับพระองค์ครับอย่าผิดหวังกับพระองค์เปิดใจให้กับพระองค์ว่าสิ่งที่พระองค์ประทานให้กับเรานั้นดีที่สุดแล้วสำหรับเราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพระพรอุปสรรคชีวิตหรืออะไรก็ตามอย่างน้อยอย่าลืมว่าท้ายสุดเมื่อเราตามพระองค์ถึงที่สุดเราจะได้รับความรอดพี่น้องให้เราติดตามพระองค์อย่างแท้จริงยอมรับพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นสิครับอย่ามองพระองค์และรับพระองค์แค่พระพรหรือว่าความคาดหวังที่เราเข้าใจแบบมนุษย์เท่านั้นแต่ให้เราเปิดใจของเรากว้างๆยอมรับพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นและไม่ลดละความพยายามในการติดตามพระองค์แม้บางครั้งบางคราวเราไม่เข้าใจหลายครั้งเราก็ไม่รู้เรื่องหลายครั้งเราก็มีอุปสรรคปัญหาแต่พี่น้องยึดมั่นในพระองค์ไว้อย่าทอดทิ้งอย่าทิ้งพระองค์อย่าทิ้งคริสตจักรไปแต่ติดตามพระองค์ด้วยความมั่นคงด้วยความมั่นใจอย่ามองโลกนี้อย่างที่โลกนี้มองแต่ให้มองโลกนี้อย่างที่พระเจ้าให้เรามองแล้วเราจะพบความจริง และมีกำลังใจติดตามพระองค์ไปเวลานี้ถ้าพี่น้องมีความท้อแท้ในการติดตามพระเจ้าบ้างพี่น้องกลับมามองที่พระเยซูสิครับอุปสรรคต่างๆอาจจะมีอยู่มองทะลุไปเลยฮะให้เห็นพระเยซูพระเยซูทรงรักและห่วงใยท่านอย่างแน่นอนถ้าพระองค์ไม่รักพระองค์ไม่ลงมาตายเพื่อเราและพระองค์ไม่รักพระองค์ไม่ลงมาไถ่บาปเราทั้งหลายมอบชีวิตของพระองค์ให้กับเราทั้งหลายอย่าให้เราติดอยู่แค่อุปสรรคปัญหาแต่ให้เรามองทะลุไปครับเพราะเราจะได้มีกำลังใจในการติดตามพระองค์ยึดมั่นพระองค์ไว้แล้วเราจะไม่ผิดหวังเลยนะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายให้เดินติดตามพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรในชีวิตของเราที่มีอย่างมากมายพระองค์เจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระเจ้าที่มีกับเราอย่างมากมายความรักที่เกิดขึ้นในหมู่พี่น้องความรักที่เกิดขึ้นในหมู่ ชุมชนของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราประทับใจแต่พระเจ้าทรงเมตตาที่เราจะไม่มองพระเจ้าเพียงแค่พระพรหรืออุปสรรคต่างๆแต่ให้เราเข้าใจถึงความจริงที่พระองค์ทรงเป็นอยู่ด้วยสายตาฝ่ายจิตวิญญาณข้าแต่พระเจ้าพระองค์เป็นถ้อยคำแห่งชีวิตและเราไปหาใครได้เล่านอกจากมาหาพระองค์พระองค์เป็นผู้ที่เป็นพระเจ้าของเราและเราไว้วางใจในพระองค์เราจะไปพึ่งพาใครได้เล่านอกจากพระเยซูคริสต์ข้าแต่พระเจ้าสวดช่วยที่เราจะเข้ามาหาพระองค์เข้ามารับในถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์ของพระองค์จำเริญเติบโตขึ้นในความจริงของพระเจ้าไม่มองพระองค์เป็นเพียงแค่เป็นพระพรอย่างเดียวแต่ให้มองพระองค์เป็นผู้ที่ประทานความรอดแก่เราทั้งหลายขอให้ทุกคนมีกำลังใจกับพระเจ้าติดตามพระองค์ต่อไปขอทรงโปรดช่วยบางคนที่ท้อใจอยู่ให้เกิดกำลังใจขึ้นมาใหม่ครั้งหนึ่งให้ติดตามพระองค์อย่างดีขอบพระคุณพระเจ้าอวยพรพี่น้องด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากจะชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะทั้ง Facebook YouTube ใน CGN thai นะครับและหากพี่น้องมีคอมเมนต์มีข้อความอยากจะสื่อสารกับพวกเราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความมาที่ด้านล่างได้นะครับและอยากจะมีโอกาสเป็นพรสามารถถวายทรัพย์สามารถบริจาคได้ตามเลขบัญชีด้านล่างได้นะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN thai ขอบคุณครับ